คุณเคยรู้สึกไหมว่า มีไอเดียดีๆ อยู่ในหัว แต่ไม่กล้าพูดหรือไม่กล้าลงมือทำ ในคลิปนี้ เราจะพาคุณไปค้นพบวิธีฝึกนิสัยเล็กๆ ที่ช่วยให้คุณกล้าคิด กล้าทำมากขึ้นในชีวิตประจำวัน คุณจะได้เรียนรู้เทคนิคง่ายๆ ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที ทั้งในเรื่องงาน และชีวิตส่วนตัว คลิปนี้จะทำให้คุณมั่นใจมากขึ้น เมื่อต้องตัดสินใจ หรือเผชิญความท้าทายใหม่ๆ และคุณจะเห็นว่าความกล้า ไม่ได้เกิดจากความพยายามครั้งใหญ่ แต่อยู่ที่การสะสมนิสัยเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง นิสัยเล็กๆ ที่ทำให้คุณกล้าคิดกล้าทำมากขึ้น ไม่ได้หมายถึง การเปลี่ยนตัวเองครั้งใหญ่ หรือการผลักดันตัวเองให้เสี่ยงแบบสุดโต่ง แต่เป็นการสร้างพฤติกรรมประจำวันเล็กๆ ที่ค่อยๆ สะสมความมั่นใจ และความกล้าอย่างต่อเนื่อง การเริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างเช่นการตั้งคำถามกับสิ่งที่เคยยึดถือเป็นปกติ การกล้าแสดงความคิดเห็น แม้จะรู้สึกไม่มั่นใจ การยอมรับความผิดพลาดและเรียนรู้จากมันแทนที่จะหลีกเลี่ยง เป็นสิ่งที่สามารถสร้างความกล้าในการตัดสินใจได้อย่างยั่งยืน ความกล้าที่เกิดจากนิสัยเล็กๆ เหล่านี้ จะทำให้คุณไม่รู้สึกกดดัน หรือเหนื่อยเกินไป เพราะเป็นการพัฒนาที่เกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป และเป็นธรรมชาติในชีวิตประจำวัน การเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนเล็กๆ เป็นประจำ จะช่วยให้คุณคุ้นชินกับการลงมือทำแม้ว่าสถานการณ์ใหญ่หรือซับซ้อน จะเกิดขึ้น ความสามารถในการคิดและทำอย่างมั่นใจ ก็จะปรากฏออกมาโดยอัตโนมัติ นิสัยเล็กๆ อย่างการบันทึกไอเดียทุกวัน การลองทำสิ่งใหม่แม้เพียงเล็กน้อย การถามคำถามต่อผู้เชี่ยวชาญ หรือคนที่มีประสบการณ์ การฝึกพูดออกเสียงความคิดเห็นของตัวเองต่อหน้าเพื่อนหรือคนรอบตัว สิ่งเหล่านี้เป็นการฝึกตัวเองให้กล้าพูดกล้าลอง กล้าตัดสินใจ โดยไม่ต้องมีเหตุผลใหญ่ หรือแรงกดดันภายนอก การเขียนไอเดียหรือความคิดลงกระดาษทุกวัน แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย ก็ช่วยให้สมองของคุณชินกับการสร้างความคิดใหม่ การลองทำสิ่งใหม่เล็กๆ อย่างการทดลองเมนูอาหารใหม่ การลองวิธีการทำงานที่ต่างออกไป หรือการเริ่มพูดคุยกับคนที่ไม่เคยรู้จักเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองเห็นว่า ความเสี่ยงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และผลลัพธ์ที่ได้อาจเป็นประสบการณ์ใหม่ที่มีค่า ยิ่งคุณฝึกนิสัยเล็กๆ เหล่านี้อย่างต่อเนื่องคุณจะพบว่า ความกล้าที่เคยดูเหมือนยาก จะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ คุณจะกล้าที่จะเสนอไอเดียใหม่ในที่ทำงาน กล้าที่จะทดลองวิธีแก้ปัญหาที่ไม่เคยลอง กล้าที่จะตัดสินใจแม้ว่าจะมีความไม่แน่นอนเข้ามา นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณลดความกลัวต่อความล้มเหลว เพราะคุณได้ฝึกตัวเองให้รับมือกับความล้มเหลวเล็กๆ มาก่อนแล้ว ทำให้การล้มเหลวใหญ่ หรือการตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญ ไม่ทำให้คุณหยุดนิ่งอีกต่อไป ตัวอย่างสมมุติเช่น สมมุติว่าคุณชื่อพีระ พีระเป็นคนที่เคยกลัวการแสดงออก และไม่กล้าเสนอไอเดียในที่ทำงาน วันหนึ่งพีระเริ่มฝึกนิสัยเล็กๆ โดยเริ่มจากเขียนไอเดียใหม่ๆ ของงานที่ทำทุกวัน ลงในสมุดบันทึก และพยายามพูดความคิดของตัวเองต่อหน้าเพื่อนสนิท พีระยังลองวิธีทำงานใหม่ในโปรเจกต์เล็กๆ ที่ไม่เสี่ยงต่อผลเสียมากนัก หลังจากผ่านไปไม่กี่เดือน พีระพบว่าตัวเองกล้าที่จะเสนอไอเดียในที่ประชุม กล้าที่จะถามคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ และกล้าที่จะรับความท้าทายใหม่ๆ ผลลัพธ์คือ พีระสามารถสร้างผลงานที่น่าประทับใจ และได้รับความเชื่อถือจากเพื่อนร่วมงานมากขึ้น การเริ่มจากนิสัยเล็กๆ ทำให้พีระกล้าคิดและกล้าทำได้อย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองครั้งใหญ่ หรือก้าวกระโดดอย่างเสี่ยง ถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตประจำวัน นิสัยเล็กๆ เหล่านี้ เหมือนการออกกำลังกายสำหรับความกล้า ยิ่งคุณฝึกบ่อยและต่อเนื่อง ร่างกายและจิตใจจะชินกับความท้าทาย ความคิดสร้างสรรค์ และความมั่นใจจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องพยายามฝืน ทุกครั้งที่คุณลองทำสิ่งใหม่ แม้จะเป็นเรื่องเล็ก ความสำเร็จหรือบทเรียนที่ได้รับ จะช่วยเสริมสร้างความกล้าให้มากขึ้นเรื่อยๆ และทำให้คุณกล้าที่จะคิดใหญ่ และลงมือทำอย่างจริงจังในอนาคต การสะสมนิสัยเล็กๆ เหล่านี้ เป็นวิธีที่มั่นคงและยั่งยืนที่สุด ในการพัฒนาความกล้าในชีวิตทั้งส่วนตัวและการทำงาน ตอนนี้คุณได้เห็นแล้วว่านิสัยเล็กๆ ที่เราฝึกทุกวันสามารถสร้างความกล้า ให้คุณกล้าคิด กล้าทำมากขึ้นได้ การเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่นเขียนไอเดียใหม่ ลองสิ่งใหม่ หรือพูดความคิดของตัวเอง จะช่วยเพิ่มความมั่นใจแบบต่อเนื่อง ความกล้าที่เกิดจากนิสัยเหล่านี้ทำให้คุณพร้อมเผชิญความท้าทาย ลดความกลัวต่อความล้มเหลว และกล้าที่จะตัดสินใจ สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ การฝึกเล็กๆทุกวัน สะสมเป็นผลลัพธ์ใหญ่ ที่เห็นชัดในชีวิตจริง นำสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วคุณจะเริ่มเห็นตัวเองกล้าแสดงออก และลงมือทำในสิ่งที่เคยกลัวได้มากขึ้น สุดท้าย หากคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเกมแห่งชีวิตด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ